รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับนะครับทุกๆคนเข้าสู่รายการ Smart Junior โตอย่างฉลาดปี 2 The Family ครับ ต่อเนื่องกันจากเมื่อวานยังอยู่กับเรา 2 คนนะครับ พี่ก้าวและก็พี่อ๋อมนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ก้าวคะวันนี้ค่ะเราก็มีเรื่องราวมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปพบกับเรื่องราวต่างๆนะครับ จะขอส่งน้องๆไปพบกับคำถามประจำสัปดาห์กันก่อนครับ ฝนหลวงเป็นโครงการสำคัญที่คนไทยรู้จักกันดี และเมื่อปีพศ 2548 ที่เพิ่งผ่านไปนั้น ฝนหลวงก็ได้เทลงมาให้หัวใจไทยชุ่มฉ่ำอีกครั้ง และช่วยชะล้างความทุกข์ในใจชาวไทย จากปัญหาภัยแล้งช่วงกลางปีในหลายพื้นที่ ซึ่งระดับน้ำในเขื่อนทั้ง 13 แห่งทั่วประเทศ โดยผลจากการกู้ภัยแล้งด้วยโครงการหลวงก็สามารถบรรเทาวิกฤตดังกล่าวได้อย่างน่าพอใจ คำถามถามว่าฝนหลวง โครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีกี่ขั้นตอน ระหว่างข้อ 1 3 ขั้นตอน ข้อ 2 5 ขั้นตอน ส่งคำตอบที่ถูกต้องของน้องๆ มาทางแฟนเพจ Facebook และอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับรายการ Smart Junior ขณะกำลังออกอากาศ จะช่วงไหนของรายการก็ได้ แล้วตอบคำถามประจำสัปดาห์พร้อมที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับสำหรับน้องคนไหนที่ตอบถูก 5 คนรับไปเลยการ์ดส่งเสริมการเรียนรู้ 2 ภาษาจาก Little Monster จำนวน 5 รางวัล และติดตามรายชื่อผู้ที่ตอบถูกในสัปดาห์หน้านะครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้เชื่อว่าน้องๆ ตอบได้กันอย่างแน่นอน
ค่ะ
นะครับผมแล้วช่องทางการตอบคำถามเป็นยังไงบ้างครับพี่อ๋อม
ส่งคำตอบของน้องๆค่ะมาได้ที่แฟนเพจของเรานะคะ www.facebook.com/smartjuniorofficial ค่ะ
ใช่ครับกติกาก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับน้องๆถ่ายภาพตัวเองกับรายการขณะกำลังออกอากาศช่วงไหนก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือต้องตอบคำถามให้ถูกนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมแน่นอนว่าในช่วงนี้นะครับก็ยังเป็นช่วงที่คนไทยทุกๆคนนะครับแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งหลายๆคนก็ยังซาบซึ้งนะครับในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงบมจ.อสมทของเราเช่นเดียวกันนะครับที่ได้จัดทำโครงการนะครับที่มีชื่อว่าโครงการวาดศิลป์ตามคำสอน ภายใต้หัวข้อ ดำเนินชีวิตก้าวต่อไปตามแบบอย่างของรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับได้ส่งภาพวาดนะครับใน 9 หัวข้อด้วยกัน 9 หมวดหมู่นะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
พี่ก้าวจะขอไล่เรียงให้ฟังนะครับน้องๆ มีการศึกษานะครับ การพัฒนาความพอเพียง รู้รักสามัคคี ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ประโยชน์ส่วนรวม คุณธรรมจริยธรรม ความสุขและความปรารถนาดี รวมถึงความยุติธรรมด้วยนะครับ ซึ่งทั้ง 9 หัวข้อนี้นะครับส่งได้ 1 คนต่อ 1 ผลงาน และก็ต่อ 1 หมวดหมู่เท่านั้นนะครับ
ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นค่ะเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งคนไทยทุกคนนะคะก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนี้ค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ www.mcot.net นะครับ หมดเขตการรับสมัครผลงานถึงสิ้นเดือนนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่สะดวกทางออนไลน์ก็สามารถที่จะมายื่นได้นะครับที่บมจ.อสมทได้โดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะก็มีศิลปินระดับประเทศค่ะส่งภาพเข้ามาร่วมกับโครงการเราอย่างมากมายเลยค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของศิลปินกันค่ะ
ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดได้สัมผัสบรรยากาศท้องทุ่งมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ก็เป็นความทรงจำว่าชาวนาทำนาเลี้ยงคนซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับก็เห็นความลำบากของชาวนา ก็ได้บันทึก ลงบนผ้าใบเป็นภาพวาดพระองค์ท่านอยู่ในใจผมเสมอครับผม รำลึกถึงคำสอนของพ่อมาตลอด ให้เรามีความเพียรมีความมุ่งมานะอดทน และให้เป็นคนดีครับผม
คือชื่นชมอสมทที่คิดโครงการนี้ขึ้นมา คือแบบคาดไม่ถึงเลย โดยเฉพาะหัวข้อนะ คำว่าวาดศิลป์ตามคำสอนเนี่ยมันเป็นนามธรรม แล้วจะเขียนรูปตามนี้ได้อย่างไร เขาจะตีโจทย์จาก คำสอนเอามาเป็นรูปภาพได้อย่างไร นี่คือความท้าทายที่สุด ขอเชิญชวนจริงๆ มันแบบโอกาสนี้ผมไม่รู้ว่าใครจะทำอย่างนี้อีก เพราะงั้นอย่าปล่อยให้มันหลุดไป นะโอกาสผ่านมาแล้วคว้าไว้แล้วกระทำ แสดงถึงความจงรักภักดี จะไม่ว่าถวายความไว้อาลัย คือให้คำสอนของท่านไม่เป็นหมัน ผมว่าพระองค์เสด็จไปอยู่ฟากฟ้าแล้ว เวลาพระองค์หันมองลงมาหาดูลูกหลานในแผ่นดินนี้ จะได้เห็นว่าก็ยังทำตามคำสอน นี่คือความสุขที่สุด ของคนที่จากไป
และนี่นะครับก็คือเสียงความรู้สึกของผู้ที่เข้าร่วมโครงการของเรานะครับโครงการวาดศิลป์ตามคำสอนนะครับภายใต้หัวข้อดำเนินชีวิตก้าวต่อไปตามแบบอย่างของรัชกาลที่
ค่ะ
9 นะครับ เน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะส่งผลงานมาได้นะครับ ภายใน 9 หัวข้อ
ค่ะ
ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ www.mcot.net นะครับ
ค่ะหรือว่าสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะที่เบอร์ 201 6269 ค่ะ
ใช่ครับซึ่งหมดเขตนะครับการรับสมัครไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะครับเป็นขนาด A3 นะครับคุณผู้ชมจะวาดจะทำอะไรตกแต่งสวยงามแล้วแต่เลย
ค่ะก็ส่งภาพเข้ามาร่วมโครงการกันเยอะๆนะคะเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ใช่ครับผมสำหรับช่วงต่อไปนะครับเรายังคงอยู่กับครอบครัวศรีอำไพ
ค่ะ
ครอบครัวที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับถึงความประทับใจรวมถึงการน้อมนำพระบรมราโชวาทและก็พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้ในชีวิตช่วงหน้าติดตามกันครับ
บริษัทอสมทจำกัดมหาชนน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขอเชิญชวนเยาวชนศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะและประชาชนทั่วไปร่วมส่งผลงานวาดภาพขนาด A3 เพื่อเข้าร่วมโครงการวาดศิลป์ตามคำสอนภายใต้หัวข้อดำเนินชีวิตต่อไปตามแบบอย่างของรัชกาลที่ 9 โดย 90 ผลงานที่ได้รับการคัดเลือกจะถูกนำไปจัดแสดงในนิทรรศการภาพวาดร่วมกับผลงานของศิลปินชื่อดังสามารถส่งผลงานได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2559 ดูรายละเอียดและดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ www.mcot.net หรือโทรสอบถามข้อมูลโทร 02 201 6269